ในเช้าวันหนึ่งที่แสงแดดอ่อนๆสาดส่องทั่วทุ่งหญ้าสีทอง น้องมิกเริ่มต้นการผจญภัยในธรรมชาติอันสดใส ประกายแสงแรกของวันเปล่งประกายบนใบหญ้าและดอกไม้ น้องมิกเดินเข้าสู่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยเสียงนกร้องและกลิ่นหอมของดอกไม้ป่า บรรยากาศที่ผสมผสานระหว่างความเงียบสงบ และความลึกลับทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น ท้องฟ้ามืดครึ้มพลันสลับกับแสงวาบวับเหนือยอดต้นไม้ น้องมิกจ้องมองไปด้วยความตื่นตาตื่นใจ เมื่อวัตถุแวววาวคล้ายกำไรข้อมือค่อยๆโค้งลงมาจากฟ้าเหมือนของขวัญจากจักรวาล ด้วยความอยากรู้อยากเห็น น้องมิกวิ่งเข้าไปใกล้วัตถุกำไรข้อมือ และสัมผัสความเย็นสบายที่เปล่งประกาย เมื่อสัมผัสนั้นแสงสีทองรอบตัวเขาเริ่มกระจายอย่างวิเศษ ทันใดนั้นเอง ในความเงียบสงัด มีเสียงกระซิบลึกลับกระซิบขึ้นว่า เจ้าจะได้ใช้พลังนี้วันละครั้งเท่านั้น ทำให้น้องมิกรู้สึกทั้งหวาดกลัว และประทับใจในพลังวิเศษที่เพิ่งค้นพบ ความตื่นเต้นและความกังวลผสมผสานในใจของน้องมิก เมื่อเขายืนอยู่ท่ามกลางแสงสีทองที่อร่าม และคำทำนายลึกลับ เขาตระหนักว่าการผจญภัยครั้งใหม่ของชีวิตกำลังจะเริ่มต้นขึ้น